ยังอยู่ที่ค้อนค่ะพี่เบาอูค่ะ
ครับ ย้อนไป2วันที่แล้วนะวันที่
ค่ะ
17 ตุลาคมตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชรวมปฏิญาณตนเนื่องในวันตำรวจแห่งชาติพร้อมปฏิบัติตนตามนโยบายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพัฒนาตนเองปฏิบัติหน้าที่อย่างมืออาชีพครับ
ค่ะ
โดยที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชพลตำรวจตรีสมชายสือต่อตระกูลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานเนื่องในวันตำรวจประจำปี 2565 โดยมีนายสมพงษ์มาร์คมณีครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชหัวหน้าส่วนราชการแม่บ้านตำรวจและแขกผู้มีเกียรติเข้ารวมในพิธีอย่างพร้อมเพรียงกัน
โดยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดคอนเนี่ยเขาได้สักการะบูชาบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักการะองค์ท้าวจตุคามรามเทพนะคะขออภัยค่ะและการสักการะรูปปั้นจำลองของพลตำรวจตรีคุณพันธรักษ์ราชเดชและก็วางพวงมาลาหน้าป้ายวีรบุรุษผู้พิทักษ์สันติราษฎร์จากนั้นค่ะก็ได้รวมพิธีประกอบพิธีสงฆ์นะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลและอุทิศให้กับตำรวจผู้เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่และการทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะพร้อมด้วยข้าราชการตำรวจรวมกันกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณตนเป็นข้าราชการที่ดีค่ะ
ครับ ครับโดยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวว่าด้วยทุกวันที่ 17 ตุลาคมของทุกปีนะครับเป็นวันที่หน่วยงานในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้รวมกันจัดพิธีทางศาสนาและกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อรำลึกถึงพระคุณอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ก่อตั้งกิจการตำรวจข้าราชการตำรวจพร้อมทั้งผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับกิจการตำรวจที่ได้ล่วงลับไปแล้วด้วยครับ
ค่ะนอกจากที่จังหวัดคนเรียกว่าทุกพื้นที่ค่ะก็ได้ให้ความสำคัญนะคะในวันที่ 17 ที่ผ่านมาที่เป็นวันตำรวจแห่งชาติเนี่ย